Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐริกาหมดทุกข์ ประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อระแหงค่ะ
กับผมเด็กชายชินากรโพวงศ์รองประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านบ่อระแหงครับ
โรงเรียนบ้านบ่อระแหงตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบ่อระแหง หมู่ที่ ห้า ตำบลพังตุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านบ่อระแหงประกอบด้วยบุคลากรและคณะครูจำนวน สิบห้า ท่าน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านบ่อระแหง มุ่งมั่นสร้างมาตรฐานการศึกษา เพื่อทันอาเซียน พัฒนาเทคโนโลยี มีคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ภารกิจ หนึ่ง จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานตามระดับการศึกษา สอง จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
สาม จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ตามแนวพระราชดำริ สี่ ปลูกฝังวิถีชีวิตประชาธิปไตย และมีความภูมิใจในความเป็นไทย พัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถตามเกณฑ์มาตรฐาน อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านมะระแหง เรียนรู้คู่คุณธรรม สู่พื้นฐานความพอเพียง
เอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านบ่อระแหง โรงเรียนส่งเสริมเศรษฐกิจวิถีชีวิตแบบพอเพียง